เออ อย่างก็หมากพุ่นล่ะพุ่นล่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย มาแล้ว ได้ช็อตเด็ด ถ่ายบักโดนบักนานเนาะ เนี่ยทงไฮ่ทงนาเนาะ อีสานบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ เนี่ยอยู่ข้างเดี๋ยวเอามาแวด ไปเก็บ ว่าได้ เฮ้ยก้อมสวัสดีครับไปที่ไหน
ครับผม
พอเราบ่เคยมากล่องมาได้ เออเท่ได้ เนี่ยทงไฮ่ทงนาเนาะ อีสานบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ แบบแรกมาแล้ว ก็ตัวหน่อยเลย
มันเริ่มจากน้อยไปใหญ่ฮะ
เออเดี๋ยวจากหน่อยไปยังไงเนาะตัวแรกแหกมันเด้อ สวัสดีครับติดต้อนรับสู่ช่วงอันวันนอกเนาะ เดี๋ยวติดตกปลาอ่านแล้วเบิ่งเนาะ ตัวแรกก็น้อยหน่อย ถาเอิดมูมันมาเนาะ วันนี้เข้ามากับสาวคน จานเปียกับจานดุกเนาะ เอา ตัวแรกแหกมัน ให้ไทยพี่น้องเบิ่งเป็นช่วงเป็นช่วงกันเนาะ ลืมไปเอาขา กล่องมาตั้ง เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล่องก่อนเนาะ ใครรับชมคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจมาหน่อยโดยการเบิ่งโฆษณาเด้อทุกคนเนาะ จะได้กับขอบคุณเบสไอดิโกเนาะขั้นกับไปซื้อมาเรียบร้อยเลย นี่เนาะ เบสเซ็ต ประมาณ90เหรียญ ประมาณ 3,000 บาทเนาะ พอได้ หาอยู่หากินเนาะซื้อแนวนี้มันบ่ขาดทุนเนาะน้องเปียกเนาะ
บ่ขาดแล้ว
มันบ่ขาดทุนนะมัน จะกินเรื่อยๆ ถ้าซื้อแนวอื่นมันจะขาดทุน ถ่ายจะเข้าเลย เอาตีอยู่จากบาท เดี๋ยวขามาตั้งกล่อง เนี่ยพี่น้องตัวปลามันมาเนาะมันใสเนาะ
แม่น
น้ำมันใสแห้ง ปลามันหลายอยู่บ่เปียกอยู่นี่ หลายอยู่เนาะ
หลาย
อันนี้มื้อนี้เฮามาตีอยู่แถวหยังเกาะ ห้วยตองแบด ม.อุบลเนาะ ผู้ปลาบ่อนมัน
แม่น
เอาแม่ เอาแม่ คู่บ่ได้ เป็นคู่บ่ได้ โอ้ ติดปลาบัวมันบ่นำอีกเนาะ มันหยุด เป็นคู่ เป็นคู่ไปเลยเว้ย
โอ้ย ลืมกล้องนี่เนี่ย
นี่ไม่ใช่ รถ ที่รถบ่
อยู่นี่ดิ ลืมเอาไป กัดบ่
กัดอยู่ กัดบ่ถืก สองสามกัดเลย คือเรื่องให้งามอยู่หั่นนี่ กัดบ่ถืกคือกระดิ่ง ต้องแขนนี่ดอก นี่ก็ 3 นิ้ว ถ้าพี่น้อง เปลี่ยนไม้ไหม ไม้เฮาสิประมาณนี้เนาะ เอ้ย ลืมปลา ไม้เปลี่ยนหม่องไปเรื่อย เอาแต่เบ็ดลืมปลาไป เห็นว่ามันตัวน้อยก็ลืมมันเลย ขอหน่อย น้อยก็น้อยเกิน โอ้ย ตีไปตีมาก็เมื่อย เฮ้ยเปียก
อุตส่าห์จอดเมื่อให้
มันสัวบ่มันนี่ นี่เนาะเขาใส่เหยื่อปลอม โอ้ ปลามันกัดหลายนะกัดบ่ถึงนี่
ตัวใหญ่
เพิ่งได
ไป
ขี่เข้าไปในอีกวะ
ไปลุย
เฮ้ย
ไป
จันดกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มากับคันสปินนิ่งครับ
ให้มันออกเป็นหลอกเอ๊ะมันเป็นสมัยใหม่เนาะ
เล่นคันออนครับ
ตัวนั้นนี่ โอ้ หยอกแล้ววะนี่
คือว่าตั้งตัวเอากัดสองเถื่อโอ
เอาโซ่กล่องได้จักบาทได้ด้วย
้ อุ้ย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 เลื่อนลงไปละ
มันหยอกก็ซื้อ
เลื่อนลงไปละ
ไหม
ตัวน้อยครับตัวน้อย อุ้ยมันไปว่านเฉย
บ่อนใส่เสย
เฮียจะกำเลย
5.5
โอ้ เอาแม่เอาแม่เอาแม่
หายไปเลยเอายี่ดักว่าตีเลยเอา
ว่าตีนแห่งป่า
ไล่ซื่อๆเลย
เป็นขูดดูดๆมาเลย <coughs>
ไล่ซื่อๆเลย
ปลาได้ซานี่ก็หลายเลย มองหามันบกหรือบ่เปียกมองขอบซาน่ะน้ำยังเข้าได้อยู่บ่
เอาอยู่ อุ้ยปลามันอยู่นี่ ปักโตะอันนั้น มาทันลงมา
ไล่เฮ็ดหยังไล่บ่เอา ตัวบ่ใหญ่เลยนั่น มันตัวน้อยอย่างนั้นกัดบ่ได้
เออ
ขนาดเหี้ยหน่อยๆ
เอาแม่เอาแม่เร็ว จบโซ่กองนี้จากบาทนี่
ไปเลย
พูดพูดคู่ดูขอหน่อย
ไปแล้ว
ไปละ
4 โมง
เจ้าหมงเลยเปียก
มึงกี่ล่ะ
อู้
มันนำมาสินำมาใส่สิ
4 โมง
พอดี
4 โมงเท่าไหร่
4 โมง 14
ทีมงานเฮา
สวัสดีครับผม
พอดี ว่าเปียก มากับ3 คัน
โอ้คัน
ใช่ละ
เอามีเอามี เอามี นี่ปลา
ปลานำมาบ่
แล่นมาแต่ฝุ่นใส่ไว้ยอดหยุดจึกเบิดโอ้ยบ่เอา
สีหน้ามันบ่ เนาะมารถพุละคัน รถอันบ้านนอกบ่เปียกอาจารย์ดุก หนทางเข้ามาเนาะ ขี่บูปลาบูดงมาเป็นทางห้วยตองแหวดเนาะ แถวหลังมออุบลพี่แหละ ไปออกเดินทางได้ โอ้ โอ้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 ลงคลอง สัตว์แน่ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน นี่แหละ ทางมาตีเบ็ด นี่ ฝั่งขวามือมันก็จะเป็นห้วยเนาะห้วยยาวไปเป็น10 กิโล เป็น10 กว่าหมู่บ้านพุ่น สายรุย เขามักใน สิ่งที่ตกปลาเนาะเขามักเริ่มมักแล้วเนาะมันเหมือนแบบ เสพติดชนิดหนึ่ง <laughs> แต่เวลาได้ปลามันก็ม่วนเนาะเมื่อนั้นตอนบ่ได้ถ่ายคลิปนั่นได้ปลาคอตัว หนึ่งเป็นกิโลมันก็ม่วนที่บัดนี้ ก็เลยยืมเบ็ดน้องมาตีบัดเอาไปมาพี่ดิโก้เพิ่นซื้อเบ็ดให้โอ้ยดีใจคัก เดี๋ยวหนทางเขานี่แหละมันเป็นห้วยเนาะทุกคนนี่ ห้วยเขาขี่อยู่ข้างห้วยเป็นคูห้วย โอ้โห สั่นแน่ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน อืม ห้วย โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ นี่สะพานแบบโบราณนะทุกคน ฝาย การระบายน้ำเนาะห้วยตองแวด อันนี้เป็นฝายบ้านโพ ฝายบ้านเกิด อันบ้านนอกแต่ก่อนก็เล่นอุ้ย แต่ก่อนก็เล่นน้ำอยู่นี่เนาะฝายน้ำเป็นกระย้อนห้วยตองแวดนี่แหละทุกคนเนาะ ร้อยพ่อร้อยแม่มา เล่นน้ำนี่ น้ำได้ไหลแนวนี้ เพราะมันไกลโรงเรียนไกลบ้านอันบ้านนอกเด้ นี่ เขากันโดดสะพานนี่ตามมันก็ไหลไปพูดพุ่นเนาะ เป็นห้วยตรงแวด นี่แหละทางไปหน้าบ้านอันมานอกอันนี้ทางไปหน้าพร้อมเนาะ เขาสิกลับไปไม้ใหม่เนาะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันพุ่นแหละ ตกไปประมาณ กิโลหนึ่งก็ฮอดบ้านอันมานอกเนาะถ้าไปเส้นนี่ บ้านอันอยู่หน้า หลังโรงเรียนมันโพใหญ่เนาะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ทีมงานสิ่งเนาะไปทุกคน อยากรอเลย ไปแล้ว เป็นหัวตรงแหวนเนาะ แม่น่ะ โอ้ไงแห้งเลยวะ เขาตา แห้งกันจะบ่เห็นทาง คนเป็นตลายเห็นเนาะ โอ้ มอง ตีเวทเนี่ยทงไห้ทงหน้าเนาะ อีสานบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ ไปแหละ วัยรุ่นตกปลา ลุยไปเลยบ่ ไปไหนอยู่บ้างไงลูก ไป ไปได้อยู่บ่ มันท่วมตัวนี้บ่ เป็นหยังเปื้อน
หลอนพี่หลอน
เอามาคีบข่อยจะมา เดี๋ยวถ่ายเจ้าอันนี้ โอ้โอ้โอ้
เออ อยากลำบากกูล่ะกูล่ะ ย่างเอาครับผมย่างเอา
เดี๋ยวมาขึ้นมา
บ่บ่บ่โอ้ตายตาย โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วคุณ
มาได้อยู่มา
บ่บ่ มันเป็นหลองหัน
ไปลองบ่ เปียตกลองอยู่ใส่มันนี่ โอ้ยไปลอง โอ้โอ้โอ้ผ่าน โอ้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  โอ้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 ลงให้หน้า โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้สาไฟนี่ <laughs> คอยตีฝาดิเด้อครับสาไฟ โอ้ยดักเด้อคอเลย โอ้ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องอีสานบ้านเฮาพุ่น ช่วงนี้บ่าย 3นะแดดร้อนๆ เออ ของตีไปตั้งงามเลย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เรียบร้อย
เรียบร้อย เออ ส่งก่อนกัน อยากเอาของเก่า มาแล้ว ได้ช็อตเด็ด ทายบอกโดนบอกนานเนาะ เดี๋ยวนะคอยอันนี้ ไปโซ่กล่องพอดีเลย โอ้โอ้ เดี๋ยวมาเนี่ย โอ้ ปลาตำกล่อง เนี่ย ไอ้ลูกแย่งไปใส่ได้ลูก นี่ไม่ใส่ ใส่กับรังสวย ตัวกำลังงามทุกคนเนาะ ตัวกำลังสวย เฮ้ย ตัวที่สองเนาะสองแต้มเนาะ จานดุกตีคนละฝั่งเนาะตีอ้อมห่วย กบ USA เนาะนี่ ค่าย USA เนาะค่ายสหรัฐอเมริกา ดังดีเนาะตีหนามใบพัดแบบที่เป็นงอๆเนาะ เป็นทางหัก สองแต้ม เอาจะเสียไปใส่กระสังไว้เนาะกับจานดุกเอากระสังมาพร้อม ไปลุยต่อพี่น้อง ลุยต่อ จัดระเบียบกบใหม่ก่อน จัดระเบียบกบ กบมันพับเนาะ ถือปลากัดโอเค สวยๆ ใหม่เสียบก่อนมา ลุยต่อ
ความกัดดี
อย่างเราต้องเกี่ยวรับเกี่ยวติด
เรียบร้อยพี่น้อง มันจะเตรียมมื้อนี้เฮาทีมงานเฮา เห็นอยู่นี่
วันนี้ย่ำหนาเรียงเท่าไหร่
นี่ ตัวเพียก
เฮ็ด
เจ็ดบ่
7 ตัว
โอ้ ใส่สวยใส่สวย
ใส่งามอยู่
แม่นแล้วนั่งเลย
ใส่สวย นี่จานดุกสุดยอด
สามแต้ม
จานเปียกสุดยอด
แต้มหนึ่ง แต้ม
<laughs> เพื่อละ2-3แต้มเนาะทุกคนเอ้ย
หานาเรียงเนี้ยนาเรียงเอาเรื่องอยู่นาเรียง
หน้าแดงมันจะคักบ่
แน่หน้ามันหน่อยมันก่อน
อันนี้ก็มือสมัครเล่นเนาะกำลังหัดตีใหม่ สองคนมีแต่อาจารย์เบิดเนาะมีแต่เซียนนะ
นาเรียงมันจังคัก
มาหัดตีลำเพิ่นเนาะฝึกหัดเวทตีนี่พอเดือนบ่พอ2 อาทิตย์อยู่บ่2 อาทิตย์มั้ง มันก็ตีเวทได้2 อาทิตย์
มันจะมีอีกน้องหนึ่งอยู่
น้องใส่
อยู่กับแต่ กินดีกัน แต่ว่าอยู่เลิกๆกูได้บ่
เอาไปเลือกกัน
นี่เนาะ
แม่น
มืด
รับอยู่
ตึ๊ด
แล้วสิไปลองมึงอาจจะ ไปลองมึงก่อนนะ มันกินดีแล้ว
ตอนนี้ตัดภาพมานี่แหละอีส่วนพอเนาะ ไม่น่อยไม่หน่อยบ่ ไม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ มากัด เอาไฟบ่
ไปตายห้างว่ะ
ว่ามันไปผุนมาครับ
ไปของอยู่ในป่าพุ่น
โอ้
ที่เด่นกันแห้งเลยวะ
มันบ่าพลัง ไปปะ มันก็มันตกป่า นี่เห็นตรงว่าเมื่อดังเลยเคยเบิ่งตะกี้ มันเป็นดังแนวเนาะแต่ขาบ่ดังนี่มันดัง หางก็บ่ดัง หางก็บ่ดัง เป็นแนวอะไรจ้ะวะ นะพาพี่น้องก็เบิ่งนี่เดี๋ยวมาแวะหาพอนำมันตกปลา เนี่ยอยู่ข้างเดี๋ยวเอามาแวะ ไปเก็บ
สวัสดีครับ
มาได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมคอมสวัสดีครับไปที่ไหน
ครับผม
พอเราบ่ค่อยมักกล่องมาได้
ครับผม
ได้
เอาไว้ปนอยู่บ่
มันก็ได้หลายตัวอยู่บ่ล่ะ
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวอันได้3แต้มไอ้ลูกได้3แต้มเปียกได้แต้มหนึง
พากันมาแต่ไสบ้านมาแต่บ้านไหน
ไฟห้วยตะแวบเป็นผู้ตะบาย3แล้วก็ไปทากุสี
ปลากันตัวใหญ่บ่
ยายมนสวัสดีค่ะ
พ่อปนพ่อตกพอดี ตัวงามอยู่
33นิ้ว
อยู่นี่พ่อก็พ่อได้กินอยุ่งแค่พ่อก็ได้อยู่ <laughs> แล้วมันปลาหลอบ
โอ้ครับ
โอปะโอเสือนอนกิน
โอ้ไทยนี่บ่
สวัสดีค่ะที่ล่ะ
ไทยสวัสดีอู จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
มาสองคน
ดื้อว่าซั่นนั่นเนี่ยมึงเจ้าไปนะ
ทายกลางคืนเห็นหงอยู่บ่ล่ะ
เห็นเปิดแฟลชเอา เห็นแล้วเนาะ เห็นหงกันนี่
วันนี้เด็กหน่อยสองคนไปยังงงงงงงมันเป็นอีหยัง
รับแขกทุกคนน่ะแปลกหน้าก็รับแขกว่ามันแม่มันเว้ย
บ่เฮา
บ่มีเฮา
เขาเลี้ยงอยู่แนวนี้
เดี๋ยวสิปีนออกไปที่เดียวมันท้าทางสิไปที่เดียว
พากันเมื่อบ่เดินจักหน่อยบ่
ไม่ จักหน่อยนี่แหละ
จักหน่อยก็ออกเมื่อ
นั่นก็ออกมือ ลูกไทยซื้อจะบาทเนี่ยปิดคลิปเลย ไปพี่น้องเนาะ คลิปนี้เฮากับที่ได้มาปิดคลิปอยู่สวนเนาะหลังจากไปตีปลาแล้วมาแวะหาพ่อหาแม่ พอมาตีปลาแถวหลังมออุบลไปแหละแถวบ้านพ่อบ้านแม่เขาไปข้างในเนาะห้วยตงแบก ก็จะได้กับฝากให้กำลังใจพี่น้องด้วยการเบิ่งโฆษณาเด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งโฆษณาอย่าขามเพราะเป็นกำลังใจให้เฮาเด้เพราะเฮาเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ วันนี้ก็มาตีปลาให้เอดิตโกเบิ่งเนาะ เงินพี่ดิโกซื้อเบ็ดให้กับม่านมาเนาะมีช็อตเด็ดให้เบิ่งพร้อมเนาะโอ้ยต้าวโลด
ตัวบักใหญ่ก็มีบ่
โอ้ถ่ายวิดีโอนะในคลิป มันได้ตั้งกล้องเอาไปพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม